ครับตอนนี้เราออกมาจากโป่งดินดำแล้วนะครับ เราจะไปเขาไผ่ต่อ เขาไผ่อยู่บางละมุงนะ เปิด จี พี เอส ไปก็ ไม่รู้ทางเหมือนกัน มีทางซะที่ไหนล่ะครับเนี่ยไปอ่ะ ลงไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงทางรกมากครับ ทางไหนพี่
ลงไปเลยก็ได้เลี้ยวเลย
จะไป ไปตามไปเลย เดี๋ยวพี่ถอยหลังให้
ไปทางไหนขึ้นได้สองทางครับ
มันขึ้นได้สามทางพี่
แล้วสรุปสรุปเราไปทางไหน
ผมเคยเข้าทางอีกทางนึงอันนี้เขาบอกว่าทางนี้โหดกว่า
ทางนี้โหดกว่า
เดี๋ยวหาทางเข้า
ทางดีๆเราไม่ไปพี่
เราจะหาทางที่โหดที่สุด อ๋อ กำลังจะหาทางที่โหด เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นร่องสลับมันเป็นทาง ขรุขระขรุขระเฉยๆสโลเดิมๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอ๋อตรงนี้เป็นหินนะครับ ตรงนี้เป็นหิน ทางเป็นแค่เป็นหลุม อย่างเดียว ทางเป็นหินลอยซะส่วน
ตกน่าจะสนุกนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ทางเป็นหินลอยซะส่วนใหญ่นะครับ บอกแล้วว่าถ้าฝนตกนี่หนังคนละม้วนครับ มี ล่องบิดนิดๆหน่อยๆนะครับพอ หอมปากหอมคอ ตอนนี้ถึงจุดชมวิวเขาไผ่ไปดูเมืองพัทยามุมสูงกัน
โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่คน
สี่คนบังเต็มเลย
มิดเฟรม
นู่นไงวัด
อะไรไงที่วัดเรือบาทอ่ะ
เออใช่เราก็
อ่ะแล้วทางนู้นแสดงว่าเราขึ้นเลยตรงนู้นอีกใช่ไหม
เลาะขึ้นมา ใช่
ถ้าไปทางนู้น
ผมว่าก็ตรงเมื่อกี้แหละแต่เลี้ยวซ้าย
เรากำลังจะลงกันนะครับ เรากำลังจะลง ลงอีกทางหนึ่งนะครับแต่ไปบรรจบกับทางเดิมที่ขึ้นมาเมื่อกี้ ทางนี้จะยากกว่า รถพี่ตู่น่าจะเสียวอ่ะเพราะมันเอียง
ทางลงตรงนี้โหดนี่
ใช่โหดโหด เรากำลังลงแล้วนะครับ เขาไผ่ มีทางขึ้นทางลงหลายทาง หินลอยเยอะครับ ทางครับที่เราลงกันมาเมื่อกี้
ไปไอ้นี่มาอะไรนะ ดำ
ทางลงนะครับทางลงตรงนี้โหด
ขึ้นสนุกกว่าลงนะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น ต้องมีคนบอกลาย เบาเบาเบา
จะให้เกาะซ้ายหน่อย เกาะซ้ายไปเกาะซ้ายไป ไอ้นี่ไอ้ดินกองดินถอยหลังนิดเดียว ถอยหลังนิดนึงอ่ะขวามาขวามาขวามา ขวามา ขวามาให้พ้น โอเคพ้นแล้วพ้นแล้วเกาะขวาไปให้พ้นแล้วเกาะซ้ายมามาเลยมาเลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะเกาะซ้ายมาเรื่อย ขวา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 โอเคมามามาซ้าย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  มาเลยพ้นแล้ว ไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน กิ่งไม้กรอบสน็อกเกิล
เย้
มาหลายครั้งแล้วรอบนี้รอบที่ห้าแล้วเนี่ย
เหรอพี่
ยังไม่ได้มาลงทางนี้เพราะรอบที่แล้วที่สวยนี้ที่แกดู
อ๋อ
ดูตรงนี้แกบอกว่า
ครับ
มันอาจจะแบบฝนมันลงอะไรเงี้ยมันเละ
อ๋อครับพี่
ผมไม่ลงนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยว
ได้สวนเลยเหรอ
สวนสวน
ได้
เลิกงานเพิ่งเสร็จก็เลยลองมาดูได้ไม่กะลงทางนี้ด้วยกะขึ้นมานั่งชิวๆ
ครับ ครับพี่
ชิว นี่ก็ชิวพี่
คราวที่แล้วก็ลงอย่างนี้สองสามทุ่มเหมือนกันบางคนก็ลงกันตีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
night night trail เลย
ครับ
กลางคืนก็อีกแบบนึงตื่นเต้นอีกแบบนึง
โอ้แต่ไอ้ที่ผ่านในทางไอ้นั่นไหนที่เขาปลูกต้นยางอ่ะเสียวมันมืดมันแบบมันใช้โหมดอะนะ
เกาะ
มันมืด
มืดเสียว
พี่ขึ้นมาจากทางไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เกาะขวาเลยพี่
เปล่าผมขึ้นมาจากนี่เลย วันนี้ผมขึ้นทางเสาไฟฟ้าตรงเนี้ยทางกองทราย
อ๋อกองทราย
โกคุณางโกคุณาง
เหมือนเหมือนกันผมก็ขึ้นนะ พี่ให้บอกได้พี่ขากล้อง
ร่องมันสลับพอดีอะนะได้
สบาย
อย่างสี่สิบโอ้โห
โอ้ ย
<laughs> ยกล้อโชว์หน่อย
ตรงตรงตรงมาเลย ตรงตรงหย่อนมาค่อยๆหย่อนลงมา
สบายเลยยางสี่สิบ
โอเคเบาๆแหมจะกระโดดลงเลยเหรอ
กระโดดลงเลยอ่ะ
สบายมากเลยยางสี่สิบ อันนี้ดีเซลนะครับดีเซล
เจ๋งยัง เค แซด ป่ะ
ไม่รู้ตัวไหน
เอส
เค แซด นะ ที่ของผมใช้อยู่
ตัวนี้เคส ตัดปั๊มสาย
เบาเบา โหตูดไม่กระดกเลยอ่ะ
โอ้โหแหม
ตูดไม่กระดกเลย
อีกแล้วเหรอใกล้ๆแล้ว
ก่อนไม่อยู่ก่อนถ่ายรูปสวยๆก่อน
เดี๋ยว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 
รอไหนตอน
ตัว X เลยอ่ะ
นอนนี่โดน
ถ้อยเสียถ้อยเสีย
เล็กหน่อย โปกโปก อาจีแต่ว่าโปกซ้ายครับผม ไม่โปกขวา
เอา
ที่สุดของจี๊ปแล้วอันนี้
เอาไป อยากได้แต่ตัวข้างหน้าเนี่ย
<laughs> ของแพง
ที่เปิดโค้งอะเหรอ
<laughs>
<laughs>
โอ้โหมุดติด
เยอะมากเลยนะ
เนี่ย
ตอนนี้
โอ้ตรงนี้ให้ตัวเยอะมากอ่ะเดี๋ยวได้อยู่กันพี่อยู่กันพี่ตรงนี้สวยกว่าตรงนี้เอ็กซ้ายขวาเลยอ่ะ แบบล้นๆเลยพี่ เดี๋ยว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 ถ่ายบิดหลังหน่อยถ่ายบิดหลัง
ครับผมคันนี้ วี เอ็กซ์ แปดสิบ เจอบนเขาไผ่ เขาตามลงมาด้วย มานิ่มๆเลยนะครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ แห้งสนิท อ้าวครับ ได้เวลาปิดทริปกลับบ้านครับ กลับบ้าน จี พี เอส บอกจะถึงบ้านประมาณทุ่มสี่สิบนาที ปิดทริปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ